วันนี้คุณย่ามาเที่ยวศูนย์อนุรักษ์นกยูงที่บ้านโฮ่งนะคะ บ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน หางสวยเชียวค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างเชื่องไม่กลัวคน ถ่ายรูปใกล้ๆได้เลย ตัวใหญ่มากเลยค่ะนกยูง ที่นี่เขาเป็นศูนย์อนุรักษ์นกยูง คุณย่ามาเที่ยวชม นี่เขาทำความสะอาดขนเขานะคะ มีลำแพนหางขึ้นมานิดหน่อย